สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำกินไปคุยกัน EP ที่ 3 ใช่ไหม3 หรือ 4 นั่นแหละ น่าจะ 3 นะคะ นั่นแหละ <laughs> ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้หิวมากนะคะ แล้วก็ เกิดอาการนะคะ เลื่อนไปเจอเฟซนะคะ ที่แบบเขาเอามาม่าเผ็ดนะคะ มาทำไข่ตุ๋นข้างล่าง ข้างล่างเป็นไข่ตุ๋น แล้วก็มีมาม่าเผ็ด แล้วก็มีชีสด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ดูมันน่ากินมากนะคะ บอกตามตรงนะคะว่าอยากกินนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองทำดูนะคะ มาม่าเผ็ดไข่ตุ๋นชีสยืดนั่นเอง นี่เราตั้งชื่อให้เองนะคะ <laughs> จริงๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่า ค่ะ ของที่เราต้องใช้นะคะก็มีเชดดาร์ชีสนะคะ แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ แล้วก็มีมาม่าเผ็ด จะใช้รสไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นมาม่าแห้ง ตอนนี้ใช้แบบคูณ2ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่2ฟองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำเอาไข่2ฟองนะคะ มาตอกใส่ชาม แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า จากนั้นก็คนไข่กับส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ ให้เราเอาไป เข้าในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 2 นาทีครึ่งถึง 3 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาต้มเส้นกันเลย ค่ะ พอเส้นนุ่มแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำออก แล้วก็ใส่ซอส ที่เตรียมมานะคะ ก็คือมันจะมีซอส2ซองนะคะ ให้เราใส่ซองสีแดงนะคะ ซองสีดำเอาไว้ตกแต่งตอนท้ายนะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ พอเราบีบซอสเสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันเลย ค่ะ และนี่ก็คือไข่ตุ๋นนะคะ ที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟมาก็จะสุกแล้ว จากนั้นเราก็ใส่มาม่าที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปบนไข่ตุ๋นเลย แล้วก็เอาเชดดาร์ชีสนะคะ มาใส่ แล้วก็ต่อด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ อันนี้ปริมาณแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ตามใจเลย จากนั้นให้เอาไปเข้าในไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วชีสก็จะละลายแบบนี้นะคะ น่าทานมาก แค่นี้ก็น่าทานแล้วนะคะ แต่เราจะเพิ่มความน่าทานเข้าไปอีกก็คือเราจะเอาซองสีดำนี่นะคะ ที่เป็นสาหร่ายเนี่ยมาโรยเพื่อความสวยงาม แล้วก็ความหอม ค่ะ ก็โรยเลยนี่ค่ะ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองตักให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คืออะไรนะมาม่าไข่ตุ๋นชีสยืดของเรานั่นเองนะคะ นี่ สุดยอด น่ากินมาก นี่ เห็นไหม เดี๋ยวช้อน นี่ เฮ้ย ลำบาก นี่ น่ากินมาก มา กินกันเลย เราต้องตัก นี่ ตักไข่ตุ๋นมากินด้วยนะคะ เพื่อความอร่อย อยากถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ดูชีสสิ อุ้ย Facebook นะคะ นี่นะคะ ดูชีส สุดยอด มีนะคะ ไข่ตุ๋น เอ้ย ไข่ตุ๋นนะคะ ด้านล่างแล้วก็มีชีส แล้วก็มาม่าเผ็ดนะคะ ไข่ตุ๋นกับชีสนะคะ จะทำให้มาม่าเผ็ดน้อยลง ซึ่งก็โอเคมากๆนะคะ อร่อยอ่ะ นี่ เห็นไหม อายขึ้นแว่นเลย อร่อย <laughs> ก็ใครอยากลองชิมนะคะ เฮ้ย ใครอยากรู้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็ลองเอาไปทำดูนะคะ จะใช้เป็นมาม่าเผ็ดแบบธรรมดาก็ได้นะคะ แต่เราใช้แบบคูณ2นะคะ เพราะว่าคิดว่ามันคงไม่เผ็ดมาก แล้วก็คิดถูกจริงๆนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่เผ็ดมากนะ เพราะว่ามันมีไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็มีชีสด้วย อร่อย อร่อยจริงๆ เห็นไหม กินไข่ด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็นไข่นะคะ ร้อน <laughs> ร้อนนะคะ ตอนแรกก็บอกว่าไม่เผ็ดนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเผ็ดละ มันร้อนอ่ะ <laughs> ดู เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่ เป็นไง ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะคะ คือของทุกอย่างนะคะ มันก็สำเร็จรูปมาอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็ ใครทำก็อร่อยนะคะ นี่ชีส กลัวไม่โฟกัสนะคะ เห็นปะ โฟกัสไหม อร่อย คลิปนี้อาจจะพูดน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยนะคะ กินไหม กินไหมคะ <laughs> ร้อน หมดแล้ว คำสุดท้าย ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ตอนนี้กินหมดแล้ว <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะมีคลิปแบบพวกทำอาหารบ้าง แล้วก็มากินแบบนี้บ้างนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้กินอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะ เราก็จะมา ดูกันนะคะว่า จะให้เรากินอะไรนะคะ <laughs> เป็นของที่เราทำกินเองได้เนาะ ไม่ใช่แบบให้ไปกินแบบอะไรแปลกๆนะ <laughs> ไม่เอานะ <laughs> ก็นะ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ มากินให้ดูนะคะ เพราะมันอร่อยมากนะคะ อยากให้ไปลองกันนะคะ ทำแบบนี้นะคะ สุดยอด วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย